รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ว้าว สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับนิกกี้อยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านนาขวางตำบลกาหลง จังหวัดสมุทรสาครครับ กลุ่มชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขามีฝีมือในการตำน้ำพริกครับ ประกอบกับท้องถิ่นเนี่ยมีวัตถุดิบเป็นอาหารทะเลแปรรูปครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง ปลากะปิครับ รวมถึงสมุนไพรต่างๆทำให้กลุ่มแม่บ้านที่นี่เนี่ยเขารวมตัวกันทำน้ำพริกขายเป็นอาชีพเสริมครับ แล้วขายดิบขายดีครับ จนปัจจุบันเนี่ยขายเป็นอาชีพหลักครับ แล้วก็น้ำพริกยังเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นของชุมชนอีกด้วย
น้ำพริก วิถีแห่งอาหารพื้นบ้านของไทย ที่แสดงถึงความเป็นอยู่ของคนในแต่ละท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี และวันนี้น้ำพริกยังได้บอกเล่าเรื่องราวความเข้มแข็งของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหนึ่ง ที่ร่วมแรงร่วมใจกันผลิตน้ำพริกสำเร็จรูป อาหารพื้นบ้านจากภูมิปัญญา สู่ผลิตภัณฑ์โอท็อปห้าดาว น้ำพริกคุณตา ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีพัฒนาสาครบุรี บ้านนาขวาง ต่างภาคภูมิใจ
ชุมชนเรานะคะได้มีวัตถุดิบหลักคือเรื่องของเกลือ ซึ่งราคาตกต่ำในช่วงนั้น ก็ทำให้แม่บ้านเกษตรกรได้มีการรวมตัวรวมกลุ่มกัน ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มก็ได้จุดประกายนะคะที่จะผลิต หลากหลายนะคะมากในช่วงเริ่มแรกแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานก็ค่อนข้างเยอะสิ่งหนึ่งที่ค้นพบที่จะทำน้ำพริกนะคะมองไปว่า ในชุมชนเราตำบลเราจะมี ประมงชายฝั่ง ซึ่งมีวัตถุดิบหลักคือกุ้งหอยปูปลาค่อนข้างเยอะนะคะเราน่าจะเอามาสร้างสรรค์อะไรสักอย่าง โดยนึกโอ้ลงไปทำน้ำพริกนะน้ำพริกซึ่งแปรรูปจากอาหารทะเล
ตอนนี้นะครับนิกกี้อยู่กับคุณสุกัญญาพรหมณีหรือว่าพี่ตา สวัสดีครับพี่ตา
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ตอนนี้เรากำลังทำน้ำพริกอะไรกันอยู่ครับ
น้ำพริกเผาปลาทูหอมค่ะจ้ะ
ทั้งทีมตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมดกี่คนครับ
สามสิบห้าคนแต่ว่ามาร่วมผลิตตรงเนี้ยสามเออสิบกว่าคนค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
สิบกว่าคนเนี่ยอยู่ตรงนี้อ่า
อันนี้ สิบกว่าคนเนี่ยคือมีปอกหอมปอกกระเทียมผู้สูงอายุในหมู่บ้านที่เราสามารถไปป้อนงานป้อนงานให้เขาน้ำพริกเนี่ยค่อนข้างมีเยอะแต่เราก็ใช้น้ำพริกที่มีความโดดเด่นที่จะเอาวัตถุดิบในท้องถิ่นเรามาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการเป็นน้ำพริกที่แปรรูปจากอาหารทะเล
อ๋อ ครับ
นะคะคือเอากุ้งหอยปูปลาเอากะปิมาแปรรูปซึ่งสร้างความโดดเด่นให้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ภายใต้กระบวนการผลิตที่สะอาด ถูกหลักอนามัย ผ่านกระบวนการปรุงที่พิถีพิถัน ประกอบกับการคัดสรรส่วนผสมชั้นดีมีคุณภาพ มีความสดใหม่ เนื่องจากอยู่ใกล้แหล่งผลิตวัตถุดิบ ทำให้น้ำพริกของกลุ่มสตรีพัฒนาสาครบุรีเป็นที่ต้องการของตลาด
ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มน้ำพริกกลุ่มนี้นะคะก็คือ วัสดุที่มาใช้ ไม่มีสารพิษนะคะซึ่งธกสเองก็สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องสารพิษไม่มี ยากันบูดไม่มีธกสเราเนี่ยไม่ได้ให้เงินอย่างเดียวเราให้ความรู้แล้วก็แนะนำอาชีพให้กับสมาชิกด้วยนะคะของธกสเองมีความร่วมมือกับ มหาวิทยาลัยศิลปากรกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในเรื่องเกี่ยวกับ ให้คำแนะนำเรื่องบรรจุภัณฑ์เรื่องการตลาด
พี่ตาจ๋าเมื่อกี้ผมทำน้ำพริกอันนี้ไปน้ำพริกปลาทูหอมใช่ไหมครับ
ค่ะน้ำพริกเผาถั่วหอมน้องนิกกี้ลองชิมดูนะฝีมือน้องนิกกี้นะกวนเมื่อกี้เนี่ยแหละล้วนๆเลย
ฮะ แล้วทางธกสเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าช่วยเหลือเรายังไงบ้างครับ
ธกสนะช่วยในเรื่องของการตลาดนะช่วยวางจำหน่ายธกสจะมีในเครือข่ายของเขา
ครับ
ซึ่งเอาสินค้าของเราน้ำพริกของที่กลุ่มเนี่ยไปวางจำหน่ายในเครือข่ายแต่ละเครือข่ายทั่วไปภายในจังหวัดและต่างจังหวัดค่ะ
ครับบอกหนะครับว่าข้อดีของการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีข้อดียังไงครับพี่ตาครับ
ก็คือสร้างความสามัคคีแล้วทำให้ชุมชนเข้มแข็ง
อืม
ซึ่งในต่อไปเนี่ยชุมชนเราหมู่บ้านเราเนี่ยจะมีการพัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้วย
เห็นไหมครับว่าความแข็งแกร่งนะครับของคนในวิสาหกิจชุมชนนะครับบวกกับฝีมือการปรุงอาหารรสชาติแบบไทยนะครับจะสามารถพัฒนาต่อยอดให้ชุมชนของเราเนี่ยเติบโตเข้มแข็งและก็ยั่งยืนได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเคียงคู่รู้ค่าประชาชน